คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมประเทศหนึ่งที่เคยเป็นอารยธรรมผู้ให้กำเนิดประชาธิปไตย ถึงเกือบล้มละลาย ขณะที่อีกประเทศเล็กๆ กลางมหาสมุทรแอตแลนติก กลับสามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้ ราวกับปาฏิหาริย์ครับ และที่สำคัญ เรื่องราวเหล่านี้เกี่ยวอะไรกับชีวิตของเราในวันนี้มากกว่าที่คุณคิด เพราะวิกฤตหนี้ยุโรปไม่ได้เป็นเพียงบทเรียนทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นพฤติกรรมทางการเงินของทั้งประเทศ ธนาคาร นักลงทุน และแม้แต่ประชาชนทั่วไป ซึ่งวนเวียนซ้ำรูปแบบเดิมครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างน่าขนลุกครับ และวันนี้เราจะไปไล่เรียงตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทางเศรษฐกิจของกรีซ การล่มสลายแบบเฉียดตายของไอซ์แลนด์ ไปจนถึงผลกระทบที่ยังคงหลอกหลอนยุโรป และทั้งโลกในปัจจุบัน เรามาเริ่มจากคำถามที่หลายคนอาจไม่เคยคิด ทำไมประเทศหนึ่งถึงเจ็บหนักจากวิกฤต 2008 มากกว่าอีกประเทศ ทั้งที่เผชิญแรงกระแทกจากระบบการเงินโลกเหมือนกัน คำตอบอยู่ที่โครงสร้างหนี้ การกำกับดูแลสถาบันการเงิน และความจริงที่หลายประเทศอยากปิดบังครับ เพื่อเข้าใจเรื่องนี้ เราต้องย้อนกลับไปก่อนที่วิกฤตหนี้ยุโรปจะปะทุ หลายปีที่เศรษฐกิจกรีซเติบโตเร็ว ผู้คนใช้จ่ายมาก รัฐบาลลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมหาศาล เพื่อเตรียมงานโอลิมปิก 2004 และธนาคารต่างๆ ทั่วยุโรปก็พร้อมปล่อยกู้แบบไม่คิดว่าประเทศสมาชิกยูโรโซนจะไม่มีวันล้มละลาย แต่เบื้องหลังตัวเลข GDP ที่ดูสดใส คือปัญหาหนี้สาธารณะที่ถูกซุกไว้ใต้พรมมายาวนานครับ บัญชีการคลังที่ขาดดุลเรื้อรัง ถูกตกแต่งให้ดูดี เพื่อให้กรีซผ่านกฎเกณฑ์ของสหภาพยุโรป ในการเข้าร่วมใช้เงินยูโร นั่นคือปฐมบทของวิกฤตความจริงที่ถูกปิดบังจนกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดลูกหนึ่งของยุโรปครับ ด้านหนึ่งของยุโรปกำลังเรืองรอง แต่ในอีกซีกโลกหนึ่ง ไอซ์แลนด์กำลังสร้างหนึ่งในฟองสบู่ทางการเงินที่เร็วและรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ประเทศที่มีประชากรเพียง 300,000 คน แต่มีระบบธนาคารที่มีขนาดใหญ่กว่า GDP หลายเท่า ราวกับเรือเล็กติดเครื่องยนต์ยักษ์ที่ไม่มีวันรับน้ำหนักไหวครับ ธนาคารไอซ์แลนด์แข่งขันกันขยายตัวด้วยการกู้เงินต่างประเทศมาปล่อยกู้ต่อ โดยสัญญาดอกเบี้ยสูงดึงดูดเงินฝากจากยุโรป โดยเฉพาะอังกฤษและเนเธอร์แลนด์ รัฐบาลเองก็เชื่อว่าโมเดลนี้จะพาประเทศขึ้นสู่เวทีโลกครับ แต่ทุกความเฟื่องฟูที่มาจากหนี้ย่อมมีจุดจบ และจุดจบของไอซ์แลนด์มาเร็วกว่าที่ใครคาดคิดครับ เมื่อฟองสบู่สินเชื่อสหรัฐแตกในปี 2008 กระแสความกลัวแพร่กระจายไปทั่วโลก ตลาดเงินแห้งเหือด นักลงทุนถอนเงิน วงจรกู้ ปล่อย เติบโต หยุดชะงักลงทันที ไอซ์แลนด์คือประเทศที่ถูกสาดกระสุนเข้าจุดอ่อนโดยตรง เพราะระบบธนาคารพึ่งพาเงินกู้จากต่างประเทศเกือบทั้งหมด พอเจ้าหนี้ไม่ต่ออายุเงินกู้ ทุกอย่างก็พังลงราวกับโดมิโนครับ ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ธนาคารไอซ์แลนด์ทั้ง 3 แห่งใหญ่ที่สุดล้มครืนลงพร้อมกัน รัฐบาลต้องประกาศควบคุมเงินทุน และค่าเงินโครนาร่วงอย่างหนัก เศรษฐกิจของประเทศเล็ก ๆ แห่งนี้พังยับ จน IMF ต้องเข้ามาช่วยเหลือ แต่สิ่งที่ทำให้ไอซ์แลนด์แตกต่างจากกรีซคือการตัดสินใจของรัฐบาลที่เลือกปล่อยให้ธนาคารล้ม โดยไม่ใช้ภาษีประชาชนมาแบกรับความเสียหายทั้งหมดครับ นี่คือจุดหักมุมแรกที่เปลี่ยนเส้นทางของสองประเทศนี้ไปอย่างสิ้นเชิง กลับมาที่กรีซ เมื่อความจริงเรื่องหนี้ถูกเปิดโปงในปี 2009 โลกทางการเงินแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ตัวเลขขาดดุลที่แท้จริงสูงกว่าที่รายงานหลายเท่า ทันทีที่ตลาดเริ่มตระหนักว่ากรีซไม่ได้มีพื้นฐานแข็งแรงแบบประเทศในยูโรโซนประเทศอื่น ค่าใช้จ่ายในการกู้ยืมก็พุ่งสูงจนรัฐบาลแทบไม่สามารถออกพันธบัตรใหม่ได้ สหภาพยุโรปและ IMF ต้องเข้ามาช่วยเหลือ พร้อมเงื่อนไขเข้มที่หลายคนเรียกว่า ยาแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปครับ ซึ่งรวมถึงการตัดลดเงินเดือนข้าราชการ การขึ้นภาษี การลดงบประมาณสาธารณสุขและสวัสดิการ การขายทรัพย์สินของรัฐ
นโยบายรัดเข็มขัดเหล่านี้ทำให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างหนัก ประท้วงลุกลามทั่วประเทศ รัฐบาลล้มหลายชุด เศรษฐกิจหดตัวต่อเนื่องจน GDP ลดลงเกือบ 25%ภายในเวลาไม่กี่ปีครับ แต่คำถามสำคัญคือ มาตรการเหล่านี้ช่วยแก้ปัญหาจริงหรือไม่ คำตอบอาจทำให้คุณตกใจ เพราะแม้จะบังคับใช้มาตรการรัดเข็มขัดอย่างหนัก หนี้สาธารณะของกรีซกลับสูงขึ้นเหนือจุดวิกฤตมากกว่าเดิม เนื่องจากเศรษฐกิจที่หดตัวทำให้ฐานรายได้ภาครัฐยิ่งลดลงครับ นี่คือกับดักคลาสสิกของวิกฤตหนี้ ยิ่งรัดเข็มขัดมากเท่าไหร่ เศรษฐกิจก็ยิ่งหดตัวหนี้ต่อ GDP ก็ยิ่งสูงขึ้น วงจรอุบาทนี้ลากยาวนานจนหลายคนตั้งคำถามกับกลไกของสหภาพยุโรป ว่าเป็นระบบที่ตั้งใจให้ประเทศอ่อนแอไม่มีวันลุกขึ้นได้หรือไม่ ขณะเดียวกัน ไอซ์แลนด์กลับเริ่มฟื้นตัวเร็วกว่าที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาด เพราะรัฐบาลเลือกเส้นทางที่กล้าหาญและเสี่ยงมาก นั่นคือปล่อยให้ธนาคารเอกชนล้ม แล้วจัดตั้งธนาคารใหม่ที่แข็งแรงขึ้นแทน ประชาชนรู้สึกเจ็บปวดจากค่าเงินที่ร่วง แต่ประเทศกลับสามารถรีเซ็ตระบบการเงินทั้งหมดได้ โดยไม่ต้องรับภาระหนี้ต่างประเทศมหาศาลเหมือนกรีซครับ นอกจากนี้ไอซ์แลนด์ยังเลือกเส้นทางที่หลายประเทศไม่กล้าทำ นั่นคือการดำเนินคดีกับผู้บริหารธนาคารที่มีส่วนทำให้เกิดวิกฤต หลายคนถูกจำคุก และนี่สร้างความเชื่อมั่นใหม่ให้กับระบบเศรษฐกิจประเทศอย่างลึกซึ้ง ผลลัพธ์คือไอซ์แลนด์สามารถกลับเข้าสู่เส้นทางการเติบโตได้ภายในไม่กี่ปี ในขณะที่กรีซยังต้องดิ้นรนอยู่ในวงจรหนี้อย่างเจ็บปวดครับ แต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะวิกฤตหนี้ยุโรปไม่ใช่เรื่องของกรีซประเทศเดียว ตัวเลขหนี้สาธารณะของหลายประเทศในยุโรป เช่น อิตาลี สเปน โปรตุเกส ต่างก็พุ่งสูงในระดับที่หลายคนไม่สบายใจ สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้น คือโครงสร้างประชากรที่สูงวัยลงอย่างรวดเร็ว ระบบสวัสดิการแพงขึ้น รายได้ภาครัฐลดลง และการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างยาวนานครับ นี่ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่า วิกฤตหนี้รูปแบบใหม่กำลังก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เพียงแค่ยังไม่ระเบิดเท่านั้น คำถามคือ ประเทศต่างๆ ได้เรียนรู้บทเรียนจากกรีซและไอซ์แลนด์จริงหรือยัง หรือว่าเรากำลังเดินซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง เพราะความเชื่อแบบผิดๆว่าหนี้ไม่มีทางล้มเหลว เมื่อมองย้อนกลับไป เราจะเห็นรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อนในทุกวิกฤตการเงินใหญ่ของโลก ช่วงความเฟื่องฟูที่มาจากการกู้ยืม ความมั่นใจเกินจริงของรัฐบาลและธนาคาร ตัวเลขที่ถูกแต่งเพื่อให้ทุกอย่างดูปกติ นักลงทุนที่แห่เข้ามาโดยไม่ตรวจสอบความเสี่ยง และสุดท้ายการล่มสลายที่รุนแรงกว่าที่ใครจินตนาการ ไม่ว่าจะเป็นกรีซ ไอซ์แลนด์ วิกฤตเอเชีย 1997 หรือวิกฤตซับไพรม์ 2008 รูปแบบเหล่านี้แทบไม่เคยเปลี่ยนครับ เพราะระบบการเงินโลกตั้งอยู่บนพฤติกรรมมนุษย์ ความโลภ ความกลัว และความเชื่อว่าตนเองจะไม่ใช่รายต่อไปที่ล้ม แล้วบทเรียนสำคัญที่เราควรจดจำมีอะไรบ้าง หนี้คือเครื่องมือทรงพลัง แต่มันคือดาบสองคม ความโปร่งใสทางการคลังคือรากฐานของประเทศ ระบบกำกับดูแลธนาคารต้องเข้มแข็งจริง ไม่ใช่เพียงบนกระดาษ การรัดเข็มขัดไม่ใช่คำตอบเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อเศรษฐกิจกำลังอ่อนแรง เมื่อเกิดวิกฤต การตัดสินใจของผู้นำสามารถเปลี่ยนเส้นทางประเทศทั้งประเทศได้ และสุดท้าย วิกฤตหนี้ครั้งใหม่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ หากเราเชื่อว่า ครั้งนี้จะแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะในโลกของการเงิน ประโยคที่อันตรายที่สุดคือ ประโยคนี้ครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุน นักเรียนหรือผู้ประกอบการ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมองให้ทะลุภาพลวงตาทางเศรษฐกิจ การตั้งคำถามกับตัวเลข และการไม่ปล่อยให้ความมั่นใจเกินพอดีทำให้เรามองไม่เห็นความเสี่ยงที่ค่อยๆ ก่อตัว วิกฤตกรีซและไอซ์แลนด์อาจเกิดไกลจากบ้านเรา แต่บทเรียนของมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด บางครั้งมันอาจกำลังเกิดขึ้นรอบๆตัวเราโดยที่ยังไม่มีใครรู้ตัวด้วยซ้ำครับ และคำถามคือ เมื่อวิกฤตอีกครั้งมาเคาะประตู เราจะเป็นประเทศแบบกรีซหรือแบบไอซ์แลนด์คำตอบนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกเรียนรู้ในวันนี้ครับ